ก็พลาดเลยพี่น้อง ร้อยยี่สิบบาท เอาอะไรไปกินเที่ยงไหมเนี่ย ในกระพงเธออยู่ไหน ไป ย่างกันต่อพี่น้อง พาเราตลอดต่อ ย่างจนเมื่อยอ่ะ รอบนมือมันเนี่ย เชื่อปะ
อืม เอาเนื้อเขาเป็นเขาเป็นสวย โอ้ยอร่อยนะน่ะไอตัวเล็กๆอ่ะหวานๆน่ะอร่อยนะ อืม มันล้วนๆเลยพ่อ มีมังแม่งกระดิบพร้อมพ่อ
อืม
มีมังแม่งกระดิบ
โอ้เป็นหนึ่งเลย
เนี่ยเผือกที่โตเอาไปกินเมื่อกี้
อืมแซ่บอยู่เด้ น่าจะแซ่บ เขาลงไปเขาลงไป เขาเบิ่งเนื้อหมู
ง่ามง่ามกะทิเขาคั้นสดๆเห็นไหม หอมกะทิ อืม บ่
นี่ดิ นี่ไงนักเรียนเนี่ยเชื่อเรียนมา
เข้าดูก่อนไหมเราจะเข้าตลาดก่อน
เออ ปิด
เข้าตลาดก่อนแล้ว
น้ำแข็งพี่น้องเย็นจะจ่อย
叫啊，侬不能得毛的。
หึ กระดูกหมูพี่น้อง อ่านหมู ขาหมู อือหือ ไก่พี่น้องไก่ ไก่สดๆเลยพี่น้อง เต็มเลย สายสายไก่ ราคาอะไรพี่น้อง ร้อยยี่สิบบาท
ได้เลยอันนั้น
ไม่มีกระพงเหรอ่ะ
ขายตะกร้ามมันพอ
โอ้มีแต่กราบเลยพี่น้องเห็นกราบกราบเลย
ขายตะกร้ามกู
เอาอะไรไปกินเที่ยงไหมเนี่ย ในกระพงเธออยู่ไหน ลูกเธออาจจะชอบก็ได้นะ
จะปลาแดง
กระพงไม่มี
ดูตรงนู้น ไปตรงนี้
สมพี่น้อง ลำไยห้าสิบ องุ่น
กี้ไม่ไอไอ ห่ออะไรตัวที่อ่ะ
ห่อไหม
ขาวน่ะ โอ้ซื้อที่โคติโน่
โอ้โหปลาอะไรแม่
เหมือนปลาช่อนเลยอ่ะ
มาค่ะ
ปลาสากเหรอ
จ้ะ
ผมเข้าใจว่าปลาสากมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ นี่อินทรีเหรอ
ครับก็ซื้อที่โคติโน่แหละ
เอาไปลองไหมแม่
รู้แกอะไร
อะไรอ่ะ
ปลาสาก
เป็นกระดูก
โอ้โห โตมากเลย
กระดูกเยอะไหมอ่ะ มีกระดูกเยอะไหม
ไม่รู้ ต้องลองชิ้นๆดูก่อน หมกปลาอินทรีไหม ปลาอินทรีเป็นยังไงวะ
สามโมงครึ่งอะนะบ่ายสามโมงครึ่ง
หนึ่งร้อยบาท ปลาซิว
แมวร้านเนี้ย เมื่อกี้เรามาซื้อของเล่นอยู่ ร้านเพชร
งามดีว่ะ ข้าวสั่นก็มีเลย <laughs>
ก็ซื้อขายาวดีกว่า
เออพอมัน เนี่ยสีนี้นะ
จะใส่ไม่ได้เพราะเอวไม่นิด ใส่ได้
ไป แต่เวลากลับเพื่อนนะพี่น้อง สวยแล้ว สวยแล้วกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตลาดนาเกลือ พัทยา พี่น้องไปว่างกันไหมเอามาเลย นาเกลือพัทยา สำหรับคลิปนี้ฝากไปสำนีพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย พาพาตะนวดเขา อุโมงค์พัทยาพี่น้อง เออไฟสุรัวสุรัวดีขนาดเลย แจงก็แจงบ่มืดก็บ่มืด ออกจากชั่วโมงเลยพี่น้องโอ้ยมืดตึ๊บเลยออกมาแจงจางปางมัน พัทยาเจอจากกรุงเทพไปพี่น้องอุโมงค์รถ ยามน้ำท่วมสิพากันไปอยู่ที่ใดพี่น้อง <laughs> น่าจะมีเครื่องสูบน้ำอยู่ข้างในพี่น้องเออพัทยาเหนือ
เลี้ยวกลับ
อีกหนึ่งร้อยเมตร กลับรถ
กลับรถเลย